สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นแรงติดต่อกันเป็นวันที่สอง สามารถทะลุ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้ แล้วก็ปิดตลาดเมื่อคืน สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น เก้าสิบแปด ดอลลาร์ สองวันติดนะคะ ขึ้นไปเกือบ สองร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ ปัจจัยหนุน สาม เรื่อง หนึ่ง ดอลลาร์อ่อนค่าลง สอง ความไม่แน่นอน ความสับสนของการเจรจาการค้าของอเมริกา แล้วก็ประเทศคู่ค้านะคะ แล้วก็ สาม นักลงทุนจีนกลับมาซื้อทองคำอย่างคึกคักหลังจากที่มีวันหยุดยาว วันแรงงานหยุดยาวตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม ซึ่งประเด็นหลักๆคงเป็นเรื่องของสงครามการค้านะคะ ทรัมป์เนี่ยบอกว่าให้มีการทบทวนข้อตกลงการค้ากับประเทศคู่ค้า อีกสองสัปดาห์ ขณะที่รัฐมนตรีคลังสหรัฐบอกว่าจะบรรลุข้อตกลงการค้าบางส่วน ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ ล่าสุดทรัมป์ก็ประกาศอีกว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้ายาในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ เมื่อวันอาทิตย์บอกแล้วว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับหนังนะคะที่ผลิตต่างประเทศแล้วก็นำมาฉายในสหรัฐนะคะ เพราะเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ ซีรีส์ของเกาหลีจีนเนี่ยมาแรงนะคะเราไม่ค่อยไปดูหนังของฝั่งฮอลลีวูดเท่าไหร่แล้วนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำติดต่อกันเป็นวันที่สามเมื่อวานขายลดน้อยลงเหลือ หนึ่งจุด สี่สี่ ตันนะครับ วันนี้น่าจะเป็นข่าวที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ ทางโฆษกรัฐบาลสหรัฐเปิดเผยว่า รัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐจะมีการประชุม กับ จีนในสัปดาห์นี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีของความคืบหน้าของการเจรจาต่อรองนะคะ ซึ่ง เราก็มีข่าวกันก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ว่าเขาจะคุยกันนะคะ แต่ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าต้องคุยกันจะประชุมกันนะคะ ถึงแม้ว่าการเจรจา อาจยังไม่สามารถข้อยุติอาจจะมีการยืดเยื้อ แต่ว่าข่าวตรงนี้จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ ประเด็นที่ต้องตามอีกนะคะ คืนนี้มีการประชุมเฟด คาดการณ์ว่าประชุมรอบนี้เฟดคงตัดสินใจตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ติดตามการแถลงของประธานเฟดด้วยนะครับ หลังจากที่ท่านโดนกดดันจากทรัมป์ให้ปรับลดดอกเบี้ยทันทีนะคะ ท่านก็ดูเหมือน ไม่เร่งรีบที่จะปรับลดดอกเบี้ยนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าปีนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะคะแล้วก็การลดดอกเบี้ยน่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะคะจะเป็นเดือนเจ็ดเดือนเก้าแล้วก็เดือนสิบสองนะคะแต่ว่าอันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่า มุมมองของตลาดก็ขึ้นอยู่กับประเด็นหลายประเด็นนะคะข้อมูลเศรษฐกิจด้วยประกอบด้วยนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะปรับตัว ลดลงนะคะจากข่าวที่เรียนไปแล้วว่า สหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยจะมีการเจรจาการค้ากันในสัปดาห์นี้นะคะยังไม่เห็นว่าเป็นวันไหนนะคะแต่นี่วันพุธแล้วนะคะก็คง ใกล้ๆละนี้แล้วนะคะ แนวรับ สามพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แนวต้าน สามพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์น่าจะแข็งแกร่งนะคะผ่านขึ้นไปได้เผื่อ จุดไฮเดิมของเมื่อคืนนี้นะคะประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์นะคะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมปรับเปลี่ยน ยี่สิบสาม ครั้งเมื่อวานนี้นะคะก็ขึ้นมาตลอดด้วยนะคะ ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาทเพิ่มขึ้น หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แนวต้าน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทและ ห้าหมื่นสามพัน บาท คำแนะนำการลงทุนนะคะแนะนำวันนี้ให้ขายออกไปก่อนดีกว่านะคะถึงแม้ว่าการเจรจาอเมริกาและจีนเนี่ยอาจจะยืดเยื้อก็ตามแต่เชื่อว่าข่าวนี้น่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ สำหรับการเก็งกำไรฝั่งซื้อใน โกลด์ Future แนะนำเข้าซื้อที่ สามพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ Gold และ Future ซื้อ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น ยี่สิบสอง สตางค์นะคะ สามสิบสองบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์แข็งค่าขึ้นเยอะทีเดียวนะคะ สำหรับเงินบาทนะคะอาจจะให้แนวรับประมาณ สามสิบสองบาท หกสิบ สตางค์ สามสิบสองบาทสี่สิบ สตางค์นะคะแนวต้าน สามสิบสามบาท สิบ สตางค์นะคะแล้วก็ สามสิบสามบาทสามสิบ สตางค์นะคะ ส่วน ยู เอส ดี Future นะคะ สามสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ สามสิบสองบาทสามสิบ สตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบสาม บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ